ครับผมณกรณ์ชาลีพันธ์ครับในฐานะกรรมาธิการนะครับ วันนี้เราก็ ผมไม่มีสิ่งใดที่จะ ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่แต่อยากสื่อสารไปยังรัฐบาลนะครับ วันนี้รัฐบาลเรามีอำนาจเต็มมากนะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินนะครับ บางครั้งการแก้ปัญหาที่ดินไม่ได้ใช้งบประมาณเลย แค่ใช้มติครม.ในการแก้ปัญหา นะครับ วันนี้ถ้าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ต้องมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่จริง ๆนะครับ การทำประชาคมไม่ใช่แค่เอาคนมาแล้วเอาจากหมู่บ้านอื่นมา แต่ต้องเอาคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริง ๆนะครับ ที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นจริง ๆ พอดีผมได้ข้อมูลมาจากคุณแม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายนี้นะครับ วันนี้เรา พยายามทำทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนออนไลน์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับ แต่หัวใจสำคัญในการพัฒนาประเทศนี้ในการกระจายอำนาจของประเทศนี้ คือการส่งมอบเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ส่งมอบอนาคตให้ลูกหลาน ส่งมอบ โอกาสที่เขาจะได้เปลี่ยนแปลง นะครับ ส่งมอบความมั่นคงที่แท้จริงครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้ขออะไรครับ เขาอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าครับ เขาขอสิทธิ์ในที่ดินของเขาจริง ๆ ครับ ยังไงก็ขอสื่อสารนะครับ ไปถึงรัฐบาลครับ ท่านมีอำนาจเต็มครับ แก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินด้วย ขอบคุณมากครับ